สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง STARASTRO TAROT วิ่ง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 พลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย ก็ <laughs> มาแล้วหลายๆคนอาจจะเห็นว่าไข่ไม่ได้อัดคลิปมาประมาณ 3 อาทิตย์หรือเกือบจะ 4 อาทิตย์ได้เลยมั้งเนี่ย เนาะ ช่วงที่หยุดยาวไปแล้วก็ช่วงป่วย ป่วยแบบส่งท้ายปีแล้วก็ป่วยช่วงแบบต้นปีก็คือต่อเนื่องกันจากคริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่ ป่วยแล้วก็ ใช้เวลาพักผ่อนแล้วด้วยความที่ อยู่ในช่วงที่ บางคนอาจจะทราบถ้าเห็นโพสต์แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ทราบขออนุญาตแจ้งถือว่าเป็น ข่าวดีเป็นพลังงานบวกๆให้กับหลายๆท่านได้ทราบนะคะก็ไข่ท้องอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ค่อนข้างจะหาเวลายากนิดนึงในการมาอัดคลิปอะไรเงี้ยแต่จะพยายามนะก็จะไม่หายไปไหนหรอกแต่แค่ว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ก็คือ มันเป็นหลายอย่างที่ <laughs> อัดคลิปไม่ได้จริงๆแล้วด้วยความที่ท้องในช่วงแรกๆมันเหนื่อยมากๆอย่างตอนนี้ก็คือ เหนื่อย แล้วก็จะค่อนข้างแบบง่วงอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไข่หน่อยแล้วก็ใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง paper ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะทุกคนเหมือนเดิม <coughs> จะพยายามมาอัดคลิปให้กับทุกคนเหมือนเดิมเท่าที่จะทำได้ นะเดี๋ยวแป๊บนึงดูกล้องหน่อย ปรับกล้องนิดนึงรู้สึกว่ามันจะแบบ ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตั้งใหม่โอเคทีนี้พลังงานในวันนี้อันนี้คือเป็น energy ของไพ่มังกรนะคะใครที่มีความเกี่ยวข้องกับมังกรมาดูคลิปนี้ หรือว่าเป็นชาวสองก็มาดูคลิปนี้นะทุกคน พลังงานความรักของชาวมังกรราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร พลังงานในเดือนมกราคม energy เป็นยังไงพลังงานความรักชาวมังกร งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกรพลังงานเป็นยังไงไหนดูหน่อยซิenergy มี คู่รักบางคู่หรือพลังงานของ ระหว่างมังกรกับใครบางคนต้องการการพูดคุยกัน หรือต้องการการเหมือนแบบสื่อสารกันโดยเฉพาะพวกคู่รักที่แบบว่า คุณกับใครบางคนน่ะเป็นเหมือนคู่ประเด็นหรือว่าคู่อดีตหรืออะไรก็ตามแต่ มีพลังงานอยากมี energy conversation อยู่ตรงนี้ด้วยมีพลังงาน retreat ด้วยมีพลังงาน competency open mind คืออิทธิพลในเซตแรกที่ไข่ขึ้นมาในรูปตรงนี้ เป็นไพ่ชุดแรกที่เปิดมาให้พลังงานมี proposal มี change มี fated meeting เพราะฉะนั้น ในช่วงอิทธิพลอันใกล้ของคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหลายเดือนที่ผ่านมาตรงนี้หรือเป็นหลายเดือนข้างหน้าตรงนี้ของคลิปนี้บางคนชีวิตรักของมังกรบางท่านคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะไพ่มันมีพลังงาน change จะมีการเปลี่ยนแปลง พลังงานมันเป็น energy รวมๆ เพราะฉะนั้นคือบางไพ่มันอาจจะเกิดได้สำหรับบางคน แต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะของคุณอะไรเงี้ย ในนี้คือไพ่พลังงานมี energy fated meeting เหมือนคล้ายๆกับว่า destiny proposal เพราะฉะนั้นคือ พลังงานตรงนี้ มังกรบางคนเนี่ย คนโสดหรือว่าเป็นคนที่ รอโอกาสของการคืนดีหรือพูดคุยอะไรก็ตามแต่ พลังงาน energy นี้มันคือ love offers มันคือ agreement มันคือเหมือนdream come true wish come true เพราะฉะนั้นคือมันมีมังกรบางท่านที่รอให้ใครบางคนมา proposal หรือว่ามา give proposal กับคุณก็คือ เอารักเข้ามาให้ เอาคำขอโทษกันเข้ามาให้ เอาข้อตกลงกันเข้ามาให้ เอาในเรื่องของengagement ก็คือ การขอความรัก การขอเป็นแฟน การขอคืนดีกัน หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ย มังกรบางท่านจะมีโอกาสที่มีถึงจุดที่ว่าดวงเนี่ย ใกล้เข้ามาในช่วงเวลาของ หมั้นหมายแต่งงานหรือการมีความรักที่เป็นลักษณะของข้อผูกมัดนะคะ engagement proposal engagement proposal เหมือนคล้ายๆกับว่า มันไม่ใช่แค่ความรักแบบว่า เป็นแฟนทั่วๆไปเท่านั้น แต่มันจะมีจี้ที่เหมือนแบบว่า จริงจัง ใครบางคนอาจจะอยากจริงจังกับคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่มีฝันที่แบบอยากจะจริงจังกับใครรอการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ให้สามารถมีพลังงานความรักที่จริงจังกับใครได้อะไรเงี้ย ที่สำคัญคืออยากจะบอกงี้ว่าสำหรับมังกรบางคนเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาหรือในช่วงแบบนี้ บางคนที่ยังมีพายุในชีวิตรักอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะ พยายาม open mind นะ พยายามเปิดใจให้มากๆ พยายามเปิดใจให้กว้างๆ พลังงานความรักของชาวมังกร ขอดูหน่อยสิพลังงานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร งานเป็นไง ใครที่มาดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งให้นะคะ เพราะว่า ใครอะ <laughs> ต้องการกำลังใจมากๆ เพราะว่าคือหาเวลามาอัดคลิปยากมาก แม้กระทั่งตอนนี้เอเดนก็ยัง เอเดนเนี่ย งอแงอยู่ พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร พลังงานตรงนี้มี energy ที่เขาเรียกว่า คู่รักบางคู่ที่มีปัญหา คู่รักที่มีอย่างเช่นคู่ที่เลิกกันอยู่ หรือว่าคู่ที่ห่างกันอยู่อะไรนู่นนี่นั่น คู่ที่มีใครบางคนที่มีคำโกหก หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เป็นแบบพวกคู่ประเด็นอะไรเงี้ย มันมีเหมือนคล้ายๆกับว่าช่วงเวลาที่ต้อง move on หรือรอคอย แล้วรอจังหวะให้สามารถที่จะคุยกันได้สำหรับบางคู่นะแต่ไม่ใช่ทุกคน เพราะว่าอย่างสมมติว่าถ้าเป็นมังกรที่แบบว่าคุณอยากจะปิดประตู คุณอยากจะปิดประตูในเรื่องของความรัก แล้วเหมือนเขาเรียกว่ามองหาสิ่งใหม่ๆ หรือเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับอยากเปลี่ยนแปลง คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างอยู่ที่การเลือกของเราด้วย ส่วนหนึ่ง มีพลังงานไพ่energy Honeymoon Proposal คือบางคนตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่มังกรบางท่านเนี่ย ถ้าไม่ใช่ของคุณเอง พลังงานแบบนี้หมายถึงมังกรบางคนสามารถมี energy อย่างเช่นว่าคนใกล้ตัวหรือคนในชีวิตของคุณน่ะมีข่าวดีหรือว่ามีงานมงคลหรือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วย เป็น energy นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โอเค พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกรพลังงานเป็นอย่างไร งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกรพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร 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 Energy นี่คือพลังงานของคุณด้วยนี่คือมังกรธาตุดิน บางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนบางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินด้วยกันเองได้ด้วย เพราะพลังงานมี energy ในกองมีไพ่พลังงานดิน The World เนี่ย Knight ถือถ้วย9เหรียญ Lover มีไพ่มี energy strength อยู่ตรงนี้คือเป็น infinity เพราะฉะนั้นคือด้วยความที่พลังงานมีพวกไพ่อัศวินถ้วยขึ้นมาด้วยอยู่ในกองไพ่ตรงนี้ คืออิทธิพลตรงนี้มังกรบางคนนะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติหรือรักทางไกล ใครที่แบบว่าเป็น energy ที่แบบ มองหาการนึกถึงการรอคอยการหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วบางคนเป็นการรอแบบอยู่ไกลๆด้วยหรือว่าอยู่กันคนละที่ เพราะว่าไพ่ energy มีพลังงานสามไม้เท้า ยังเป็นไพ่มองหาอยู่ แต่มีคู่ต้องบอกว่ามีคู่บางคู่ตรงนี้ที่เป็นพวกคู่รักบางคู่ที่แบบว่า คือสถานการณ์ความรัก หรือว่าแนวโน้มหรือเหตุการณ์หรืออะไรหลายอย่างอ่ะ มันทำให้บางสิ่งบางอย่างดูยากเหมือนกันนะ มันจะมีบางอย่างที่ค่อนข้างจะยากหรือฝืด ล้า รวมถึงบางคนที่เขาเรียกว่า เป็นมังกรที่บางทีจะรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับ อาจจะแบบร่างกายล้าก็ได้ หรือบางทีหมดแรงกับบางเรื่องในปัจจัยบางอย่างในชีวิต หรือบางทีบางคนอาจจะล้าหรือความรักทำให้ล้าหรือหมดแรงหรือเหนื่อย หรือบางสิ่งบางอย่างมันมีอะไรที่ ค่อนข้างจะรู้สึกว่า เหมือนแบบ ทำให้ energy เหมือนอ่อนอะไรเงี้ย ทีนี้ไพ่มีพลังงานสามไม้เท้า The Fool มีอิทธิพล The Emperor ด้วยคือต้องบอกว่ามีบางคนเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติแน่นอน เป็นมังกรบางท่านเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้ เพราะว่า The Emperor เป็นอีกไพ่หนึ่งที่เป็นพลังงานต่างชาติแล้ว มีพลังงานสามไม้เท้าที่เป็น energy ของแบบการมองหาคนไกลๆ บางคนเป็น long distance หรือบางคนรอใครกลับมาที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ หรือเป็นบางคนที่แบบรอใครกลับมาเขาอาจจะเป็นคนไทย หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ แต่เป็น energy ที่แบบคุณกับเขาอยู่กันคนละที่ หรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ สถานการณ์ความรักมันแบบค่อนข้างจะมีอุปสรรคหรือยากอะไรก็ตาม มีพลังงานตรงนี้ที่มีใครบางคนที่ค่อนข้างจะ emotional มากๆ อย่างเช่นว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีพลังงานแบบ emotional เวลาที่คุณนึกถึงคนคนนี้ หรืออาจจะเป็นพลังงานของใครบางคนเหล่านั้นที่เขาจะรู้สึก emotional มากๆเวลาที่เขานึกถึงคุณ เป็นพลังงานที่เป็นอีก energy นึงที่หมายให้กับว่า ใครบางคนตรงนี้คือคุณหรือเขาอาจจะมีพลังงานที่ไม่สามารถที่จะเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น feel แบบถ้ารู้สึกอะไรหรือถ้าคิดอะไรแม้กระทั่งคิดถึง หรือว่ามีความรู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบบางที เก็บไว้ที่ตัวเองดีกว่า หรือบางทีบางคนน่ะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร มีปัญหาในเรื่องของแบบ การจัดการ บางอย่างในเรื่องของเขาเรียกว่า บางทีอาจจะไม่เก่งกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักอะไรแบบนี้บางคนมีปัญหาในลักษณะแบบนี้ หรือการจัดการ คำพูด การจัดการการสื่อสาร การจัดการความรู้สึกตัวเอง พลังงานความรักของมันชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร ขอดูหน่อยพลังงานความรักของมันชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกรนะคะพลังงานความรักของมันชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร พลังงานความรักของมันชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร พลังงานความรักของมันชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร คือจะบอกว่ามีบางคนตรงนี้มี energy เกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟ ได้ แล้วก็คือมีความรู้สึกว่า สถานการณ์ความรักของมังกรบางท่านกับใครบางคนอ่ะ มันจะค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าใครบางคนอ่ะอาจจะเป็นคนที่ซับซ้อนหรือทำให้เรื่องราวซับซ้อนกับคุณ หรือจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่แบบว่า คือมันมีสถานการณ์บางอย่างที่เหมือนแบบคุณจะต้องมีเหตุการณ์ complicated หรือยากหรือซับซ้อนกับใคร ใน energy นี้ ใครบางคนตรงนี้ที่บางทีจะต้องใช้เวลาในการค้นหาความรู้สึกตัวเอง เพราะบางทีบางคนอ่ะ ใน moment หนึ่งบางคนน่ะอาจจะไม่เหมือนเข้าใจความรู้สึกตัวเอง หรือบางทีบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนให้กับว่า no answer unknown คือ บางที ไม่แน่ใจ บางทีไม่ชัวร์บางทีไม่รู้ บางทีหมายความว่าไอ้สิ่งหลายอย่างมันยังดูแบบ unclear อยู่ตรงนี้นิดนึงในพลังงานตรงนี้นะ ทีนี้ energy ตรงนี้มีใคร คือมีใครบางคนเนี่ย โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นมังกรที่มีประเด็นกับใคร หรือเป็นพวกคู่อดีต หรือแม้กระทั่งคู่กับใครบางคนที่แบบว่า รอการเปลี่ยนแปลง รอการพูดคุย หรือรอพายุฝนของความรัก หรือว่าดราม่าให้จบไปอะไรเงี้ย มันเป็น energy ที่บางคนจะมีพลังงานแบบนี้คือ ตัวคุณหรือเขาจะมีความรู้สึกว่าอีกคนนึงน่ะจะอยู่ยังไงหรือมีความสุขหรือเปล่า ในตอนนี้ทำอะไร ในตอนนี้มีความสุขหรือไม่ ตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไง หรือตอนนี้เขารู้สึกถึงการที่นึกถึงคุณว่าในตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไงนี่นั่นอะไรอย่างนี้ มีบางคนจะมีพลังงานของการที่ เหมือนคล้ายๆกับ manifest อะค่ะ manifest ให้แบบ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคืนสภาพหรือว่า มีพลังงานของ energy ของการ change ไปในทางที่ดีหรือการ reconciliation ได้ด้วยเพราะว่าไพ่ในตรงนี้มี energy magician ขึ้นมาและที่สำคัญ magician ขึ้นในพลังงาน3ไม้เท้าด้วย มันเป็นหมายให้กับว่าพลังงานอิทธิพลของการรอคอย แล้ว Magician มันจะเป็นไพ่และในวันนี้ของคุณอะมันมีพลังงาน The Fool มาตั้งแต่ใบแรก The Fool กับ Magician มันหมายให้เกิดว่าใครบางคนที่รอจังหวะความรักให้สามารถมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ได้แล้วบางคนตรงนี้มีในเรื่องของพลังงานมังกรกับใครบางคนที่รอการเดินทางด้วยอย่างเช่นคุณอาจจะแบบ รอโอกาสบางอย่างที่สามารถที่จะ เดินทางไปหาใครได้หรือใครบางคนตรงนี้อาจจะเป็นคนเหล่านั้นไกลๆของคุณแล้วคุณเหมือนแบบรอจังหวะว่า เราจะมีโอกาสเจอกันได้ไหมหรือแบบรอการเดินทางเพื่อมาให้เจอกันได้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นมาจากฝั่งเขาหรือฝั่งคุณอะไรเงี้ยมันมีอยู่ใน energy นี้ โดยเฉพาะคู่รักทางไกลโดยเฉพาะคู่รักที่อยู่คนละที่ แล้วก็รวมถึงบางท่านตรงนี้คือ มังกรบางคนด้วยความที่ว่าไพ่ในวันนี้มันมี energy The Emperor The Emperor เนี่ยมันเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างจะเด่นในพลังงานพวกไพ่งานอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าอิทธิพลตรงนี้ความรักของมังกรบางคนเนี่ยคุณไม่มีใครเป็นคนพิเศษอยู่ในใจไม่เดี๋ยวรอใครนู่นนี่นั่น เขาเรียกว่า จะเป็นพลังงานที่จะต้องโฟกัสหรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบ work hard กับในเรื่องของงานหรือว่าจะต้องลุยเหมือนเพราะว่าด้วยความที่เป็นการเริ่มต้นปีเป็นเดือนแรกของปีเป็นอะไรอย่างที่ต้องเหมือนแบบว่า ต้องรับผิดชอบหรือต้องเริ่มทำอะไรเยอะๆหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็น energy ในตรงนี้ด้วยที่มีพลังงานแทรก โอเคทีนี้ไหนมาดูไพ่นี้หน่อยว่าไพ่อยากจะบอกอะไรพลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกรพลังงานเป็นไง งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์มังกร เนี่ย Cupid Arrow Love is coming surprise meeting in invitation คือด้วยความที่ไพ่ของคุณมันมี energy proposal change แล้วก็ไพ่ destiny meeting อยู่ตรงเนี้ย คือ บางครั้งเนี่ยความรักอาจจะมาแบบที่ไม่ตั้งตัวก็ได้สำหรับบางคนนะของมังกร หรือรวมถึงเขาเรียกว่า การพบกันระหว่างคุณกับใครบางคนที่บางที มันเป็นเหมือนเรื่องเซอร์ไพรส์หรือ destiny หรือพรหมลิขิตทำให้ได้เจอหรือว่ามีรักเข้ามาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พลังงานมีไพ่ energy มันมี healing heart ได้ตรงเนี้ยไม่แปลกเลยเพราะว่าไพ่มีพลังงาน energy break up divorce ไพ่มีพลังงานแบบว่า liar storming ไพ่มี energy ของไพ่ heart to heart keep open mind เหมือนให้กับว่า พลังงานความรักของบางคู่จะต้องมี energy ที่แบบว่าคุณหรือใครบางคนเนี่ยจะต้อง move on กันไปก่อน แล้วก็หมายให้กับว่าจะต้องเหมือนแบบ heal จากการ heartbreak เอออะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่ใน energy นี้ ทีนี้ไพ่มีพลังงาน mask ก็คือ ใครบางคนเนี่ยนะ ให้ระวังในสายอย่างเช่นว่าการซ่อนความรู้สึกหรือการที่ไม่ได้โชว์ความรู้สึกออกมา เหมือนแค่กับว่าไพ่นี้อย่างที่ใครบอกคือ มันจะมีใครบางคนตรงนี้ที่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือเป็นใครเหล่านั้นของมังกรที่แบบว่า ไม่แน่ใจความรู้สึก ยังบอกความรู้สึกตรงไม่ได้ ยังสามารถทำบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเคลียร์ไม่ได้ ยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์ยังหมายให้กับว่ายังซ่อนหลาย ๆ อย่าง ยังซับซ้อนหรือยังสับสนอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่น ทีนี้ energy มีไพ่ Boat ด้วยค่ะ Boat เนี่ยก็คือไพ่อย่างที่ไข่พูดมา มันจะมี energy the Fool กับสามไม้เท้า Boat คือ receiving what you need progression closure issue arriving moving on พลังงานแบบนี้มันเหมือนคล้าย ๆ กับว่า หลาย ๆ คนโดยเฉพาะถ้าเป็นมังกรที่คุณมีประเด็นกับใครบางคนน่ะ คือสถานการณ์ชีวิตของคุณน่ะ มันกำลังอยู่ในกระบวนการของการที่จบเรื่องราวดราม่าหรือ issue ต่าง ๆ แต่มันใช้เวลานะ คือไม่ได้เร็ว เพราะว่าเรือมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ใช่สปีดโบ๊ทอะแล้วก็ พลังงานตรงนี้มันดีตรงที่ว่า คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการหรือปรารถนา คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณแบบ เขาเรียกว่า ไม่ใช่แค่อยากได้ แต่เป็นสิ่งที่แบบต้องการจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันกำลัง arriving หรือว่า coming อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวมังกรหลาย ๆ ท่านโชคดี แล้วก็รวมถึงไพ่เนี้ย Boat เนี่ย เป็นรูปเรือ เพราะฉะนั้นคืออิทธิพลตรงเนี้ยมีในเรื่องของมังกรบางคนที่แบบคุณอาจจะคิดอยากเดินทางไกลก็ได้ อาจจะอย่างเช่นถ้าคุณอยู่ในประเทศนี้คุณอาจจะอยากเดินทางไกลไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่คุณปรารถนา หรือบางคนเป็นการเดินทางไกลที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้ หรือการรอใครไกลๆเดินทางมาหาคุณอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเป็นต้นอย่างที่ไข่เกริ่นมาตั้งแต่แรก แล้วก็รวมถึงการเดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะเอาโอเคเรียบร้อยนี่คือพลังงานของ Energy มังกรฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งวันนี้ไปก่อนนะคะ ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวสั่งวอลเปเปอร์ทำมาที่ไลน์ของไข่ KHIZ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ